ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่karosppm Channel ผมลืมแล้วอีตอนแมลงหนึ่งไป ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่karosppm Channel กับผมอีกแล้วนะครับกลับมากันอีกแล้วกับ Terraria แผนวันนี้ของเราก็คือเราจะไปฆ่าไอ้ ฉลามหมูหรือว่าตัวอะไรสักอย่างนี่แหละปลาบินได้สีฟ้าในทะเลกันครับผมเตรียม Truffle Worm มาละ3ตัวซึ่งก็หวังว่า3ตัวคงจะพอนะถ้าเกิดไม่พอก็คงต้องใช้วิธี save แล้วก็ก๊อปปี้ไว้อะฮะเพราะผมไม่ยอมไปหาไอ้หนอนเปรตนี่อีกแน่นอนโคตรจะหายากเลยผมว่าไอ้ผีเสื้อจะหายากแล้วไอ้หนอนนี่หายากพอๆกันเลยแม่มเอาล่ะเซตที่ผมจะใช้วันนี้จะเป็นเซตตีใกล้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยไว้ใจเซต terraprisma เท่าไหร่เซต summon น่ะ คือไอ้นั่นมันทั้งเร็วทั้งแรงถ้าเกิดผมไม่รอดให้ summon ตีผมว่าผมก็ไม่น่าจะไปถึงไหนถึงหนึ่งหรอกฮะฉะนั้นสายตีใกล้เนี่ยน่าจะโอเคที่สุดละเลือดเยอะ damage ปานกลางแล้วก็สายตีใกล้เร็วปะมันมีท่า dash ของไอชิโนบิแซดเนี่ย ก็น่าจะเร็วแหละมั้งโอเคเอาล่ะวันนี้มาเหมียวใส่ชุดแต่งงานสีเหลืองนะจ๊ะเผื่อใครไม่สังเกตเพราะว่าสวยกว่าอีเดรสดาวดวงดาวนั่นเยอะเลยเอ้า terraprisma หายอ๋อใช่ผมเอาขึ้นมาไว้ข้างบนเอาล่ะครับผมเนื่องจากไอ้บอสนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยากที่สุดในเกมเหมือนกันฉะนั้นคราวนี้ผมต้องเตรียมตัวเยอะนิดนึงเอาล่ะดาบ Terra Blade ของผมถ้าจำไม่ผิด Terra Blade ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นฮะผมต้องการค้อนบินได้ของ Paladin ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยเก็บมาอยู่นะไว้ในกล่องไหนวะ เอาล่ะผมหาทั่วบ้านแล้วก็หาไม่เจอครับผมสิ่งที่เจอก็คือไอ้ North Pole อันนี้อันเดียวอะฮะค้อนนั้นหาไม่เจอแสดงว่าเราจะต้องไปหาใหม่แต่ถ้าเกิดหาใหม่ผมไม่เอาหรอกหากับไอ้ตัว Paladin เวนนั่นน่ะกว่าจะเกิดตัวนึงก็นานแถมพอเกิดปุ๊บกว่าจะฆ่าได้กันยิ่งนานกว่าอีกเอาล่ะก็ฉะนั้นผมว่าเราไปฆ่า golem แทนดีกว่า ไอ้ golem มันก็มีขวานแบบขวานติดตามได้เหมือนกันอันนั้นก็น่าจะดีผมว่า แต่ก่อนอื่นผมอยากจะฆ่า Empress of Light ใน เขาเรียกว่าอะไรว่า Master Mode ดูฉะนั้น เรามาไฟกับ Empress อีกรอบดีกว่าฮะเอาล่ะ มาเลยแม่หนู โผล่หัวออกมาให้กูฆ่าซะ ในโหมดปกติเล่นกูซะยับเลยคราวนี้แหละกูจะเอาคืนอีหอย สู้ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเต่าเต่าเต่ากูได้ยินเสียงเต่ากูได้ยินเสียงเต่า โอ้ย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 โอ้โหอาวุธนี้ damage น้อยมาก หรือเลือดมันเยอะเนี่ย damage กูน้อยหรือเลือดมันเยอะเนี่ยอีเนี่ย ชิบหายละ มีนินจาเกียร์อีหอยหลอดกูหลบได้ โอ้ยดาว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 เยอะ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  projectile projectile อีนี่เลือดมันเยอะสัตว์เลยอ่ะในโหมดเนี้ยนั่นข้างบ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 นอยู่นิ่งอยู่นิ่งให้กูตีอยู่นิ่งให้กูตีโอ้โอ้ my god โอ้โหเยอะ ปาด เลือดโคตรเยอะเลยโว้ย ดอก ดีนะชินกับท่ามาแล้วเลยหลบได้บ่อยอยู่ โอ้ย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 โอ้โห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  ใจเย็นลูกใจเย็นเกรงใจกูด้วยเกรงใจกูด้วย damage ไม่ใช่ เกรงใจกูด้วยมึงตีอย่างทีอีหอย โอ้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 กูตาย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 เพราะฉากกั้นตัวเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็น เอาสิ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 กูดูดเลือดสู้แล้วกูดูดเลือดสู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห master mode เลือดมันเยอะสัตว์มากเลือดโคตรเยอะเลย โอ้ย โอ้ย projectile โคตรเยอะโอ้กูตายเพราะฉากตัวเองแน่เลยอะกูว่าแล้วฉากกูไอ้ กูตายเพราะฉากตัวเองแม่งเอ้ยกำแพงเอาละ rematch ฮะเจอเซต summoner กูหน่อยอีหอยหลอด นี่เนี่ย terraprisma ดาบตัวเองนี่แหละเอาไปกิน โอ้ยกูลืมไปกูไม่ถึกเซตนี้ โอ้ยกูยังบางเลย ลืม summon ดาบด้วย แป๊บนึงลูกของ summon ดาบก่อน โอเค กี่เล่มวะนั่นน่ะ น่าจะพอน่าจะหมดแล้วละมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเนี่ยกูเกลียดด่านตัวเองตรงเนี้ยโอ้ยตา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 ยกูเกลียดด่านตัวเองโอ้ กูจะตายเพราะด่านตัวเองจริงๆก็เนี่ยโอ้แต่ terraprisma แรงมาก เอาล่ะประสบการณ์เมื่อกี้สนุกมากครับผม10 เต็ม 10อยากเล่นอีกทีเลย โอเคเอาล่ะก็ตอนนี้เรามาอยู่ใต้นี้แล้วใช่ไหมที่เหลือก็คือกระโดดลงไปฮะเอาแล้วก็ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเซต summoner คืนนะฮะเพราะเซตนี้ถ้าทางจะฆ่า golem ได้เร็วที่สุดเท่าที่มีแล้วแหละไอ้ดาบนี่มันขี้โกงมากขี้โกงศาสตร์เลยอะ เอาล่ะผมอยากได้ power cell เพราะเมื่อกี้ทำหายไปจำนวนหนึ่ง เวรกรรมแล้วกว่าจะ drop อีกทีนี่ นานถ้าจะนานเสร็จเลยด้วยเอาล่ะ power cell อยู่ไหน drop ให้กูเถอะ please power cell จ๋า โอกาส drop 2% ใช่ไหมเอาล่ะเดินสัก2รอบก็น่าจะ drop แล้วมั้งผมอยากรู้อย่างหนึ่งแฮะว่าเราขุดไอ้อันนี้ไปเรียกบอสข้างนอกได้เปล่าเอาล่ะเดี๋ยวสู้กับมันเสร็จเดี๋ยวลองดูแล้วกันแฮะน่าสนใจดี เอาล่ะหวัดดีเพื่อน หวัดดีและลาก่อย อยากตีหัวมันก่อนนะที่จริงแต่แบบถ้าเกิดหัวมันหลุดทีหลังอะลำบาก เพราะถ้าแขนมันอยู่อะคือกู คือกว่าจะฆ่ามันได้ไง กลัวมันต่อยเราจนตายฮะไอเวนเนี่ยมันไม่เก่งเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดปล่อยมันอยู่นานเกินก็ลำบากส่วนนี้ดีเนี่ยทำให้เราเป็นอมตะนานขึ้นหลังจากโดน damage อะไรแต่อ๋อได้พอดีเลย เยี่ยมกูกำลังต้องการเลย มาปุ๊บได้ปั๊บอะไรมันจะเหมาะเจาะเจ๋งเป้งขนาดนั้นเอาขุดไม่ได้เวรกรรม ที่จริงมันต้องแถม pickaxe ที่สามารถขุดไอ้แร่เวนนี่ได้ให้ผมดิทำไมมันไม่แถมให้มาด้วยเนี่ย เฟกมีpower cell อีกไหมลูกขออีกสักอันเถอะนะ อยากลองขุดไอ้นั้นขึ้นไปบ้านดูเผื่อจะไป spawn มันได้แต่ยังไงพวกนี้มันก็เกิดอยู่ในถ้ำอยู่ดีอะตราบใดที่ผมไม่มี power cell ผมก็ spawn ไอ้ golem ไม่ได้เอาล่ะช่างมันฮะไหนๆก็ไหนๆละได้ของที่ต้องการละคงที่นี่ไม่มีประโยชน์แล้วแหละ กลับดีกว่าเอาล่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยไหนลองดูซิมันดีอย่างที่คิดไหม แทนอันนี้เลยแล้วกัน โอ้ attack speed พอๆกับ Terra Blade เลย แต่มันตามได้ยับ เอาล่ะค้อนนี่น่าจะไหวแฮะ โอเคแต่ผมจะรอให้มันเช้าก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปยุ่งกับไอ้ปลาเวนนั่นในระหว่างนี้ก็ลองไฟกับไอ้ผีเสื้อเวนนี่ดูอีกสักรอบจะไม่ได้การแล้วฮะผมใกล้ตายแล้ว <laughs> ต้องดูดเลือดมันคืนแล้วก็ใช้เทคนิคบินซ้ายขวาอีกแล้ว ดูดเลือดคืนไม่ทันฮะดูดเลือดคืนไม่ทัน มันยิงโอ้โหมันยิงโคตรทีเลยอ่ะอุ้ยดูดเลือดคืนไม่ทันเอาล่ะ3รอบผ่านไปก็ยังตายเหมือนเดิมครับผมสับปลังเคมากเลยไปฆ่า fishron ดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาคนดูเอาล่ะ ยา buff แล้วทุกอย่างพร้อมใช่ไหม น่าจะพร้อมอยู่ละมั้งผมว่าเอาล่ะเดี๋ยวสักครู่นะมันมียาขวดแดงๆที่ผมเก็บเอาไว้ในเนื่องในโอกาสพิเศษก็โอกาสนี้น่าเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดแล้วล่ะฮะเพราะบอสนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยากที่สุดที่จริงผมจะเก็บไว้ใช้กับ moonlord นะไอยาเนี่ย เพราะมันทำยากมากยากแบบยากจริงๆแต่เราไม่มีทางเลือกฮะ ก็ต้องกินแล้วแหละยาเพิ่ม max HP นั่นน่ะได้เลือดมาอีกเท่าไหร่เลือดกลายเป็น600แล้วฮะมาเปลี่ยนไปจะตก fishron กันดีกว่าฮะมาตกปลาฉลามบินได้กันดีกว่า โอเคมาละ ก็โอ้ยเดี๋ยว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 กูรู้นะว่ามึงเร็วแต่กูไม่รู้ว่ามึงจะเร็วได้ขนาดนี้ โอ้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 ช้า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 นิดนึงเพื่อนช้านิดนึงกูเพิ่งสู้กับมึงครั้งแรก เฮ้ยแต่เลือดมันไม่เยอะเลือดมันน้อยกว่า E Empress of Light เยอะเลยอ่ะโอ้ฉลามบินได้เสกหาป้ามึงอ่ะโอ้โอ้แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วฮะแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วฮะอุปกรณ์เราเอาอ่ะอุปกรณ์กูไหวเว้ยโอ้แต่ตีโคตรแรงเลยอ่ะเจ็บเจ็บ จะทำร้ายหนูโอ้ my god พายุ พายุ มันเร็วสัตว์มากไอ้ปลาเวนเนี่ย โอ้ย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  โอ้โห โอเคโอเค โอ้ฉลาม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  Sharknado shark fucking nado แล้วกูมาสู้กับมันอะไรในน้ำเนี่ย โอ้ย พายุโอ้ตายเกลือนเลย NPC กูเฮ้ยแล้วทำไมฟ้ามืดทำไมฟ้ามืดเกิดอะไรขึ้นมันหายไปไหนบอสหายบอสหายฟ้ามืด what the กูไม่เคยเจอกูไม่เคยเจอ กูไม่เคยเจอกูขอโทษ expert กูไม่ได้สู้กับมึงไอ้บอสเป็ด มันเป็นอันนี้พิเศษในระดับ Expert กับ Master Mode แน่เลยผมเห็นเพื่อนบอกว่าใน Expert ไอ้นี่ยากกว่า Normal ไอ้ Classic น่าจะเป็นเพราะท่าเมื่อกี้แหละโอ้โหสัตว์เลี้ยงกู สัตว์เลี้ยงกูกับ NPC ตายหมดเลยฮะ แต่ถ้าดูจากเมื่อกี้เลือดมันไม่เยอะเลยนะถ้าเกิดเจอไอ้ดาบ summon terraprisma นี่น่าจะแบบไส้แตกง่ายๆเลยฮะสำหรับบอสตัวนี้น่าจะไม่ยากขนาดนั้นถ้าเกิดผมใช้อีดาบเนี่ยนะดาบขี้โกงเนี่ย แต่ยังไม่อยากใช้ฮะอยากสู้กับมันแบบซึ่งหน้าจะได้เอาความมันไว้ก่อนเราตัดสินจากศึกเมื่อกี้เรามีปัญหานิดหน่อยครับผมบอส attack มันไม่มีอะไรมากแค่ dash ไป dash มาแต่ปัญหาก็คือความเร็วของมันที่แม่งเยอะผิดปกติ เร็วโคตรฉะนั้นการบินบนเรือไม่ได้ผลละครับผมซึ่งสิ่งที่เรือขี้โกงขี้โกงนั่นเกลียดที่สุดก็คือการจำกัดพื้นที่ฮะเพราะว่าเรือนั้นมันต้องใช้เวลาถึงจะ build speed ได้ถ้าเกิดไม่มีเวลาให้มัน build speed มันก็เป็นเรือช้าๆโง่ๆลำหนึ่งที่เลี้ยวโคตรยาก แหละ แต่ถ้าเกิดผมสร้างอีดินเนี่ยที่ชื่อว่าแอดฟลไม่ใช่ดินดิบล็อก ที่ชื่อว่าแอดฟลนี่มันเป็นบล็อกที่ทำให้เราวิ่งไวขึ้นเมื่อเราวิ่งอยู่บนนี้ครับผมซึ่งบล็อกนี้เป็นบล็อกที่ผมคิดว่าเขาสร้างมาเพื่อให้สู้กับบอสตัวนี้แล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูมันวิ่งไวขึ้นขนาดไหนฮะเดี๋ยวจะลองปักไอ้พวกนี้ดูนะ ปึ๊บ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 เร็วเหมือนขี่สัตว์เลยครับผมแต่เราขี่สัตว์ไม่ได้ไงก็คือบนเนี้ยถ้าเกิดเราขี่สัตว์ผมจะไม่สามารถกด dash แบบนี้ได้ฮะซึ่งการกด dash เนี่ยถือว่าสำคัญเอาล่ะมา rematch อีกรอบอีหอยหลอดสภาพอากาศเอื้ออำนวยเหลือเกินเหมาะกับการตกปลาฆ่าบอสแล้วก็การมาโดนบอสขย่ำ สุดๆโอเคมาละมาละมานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่ นี่ให้มันได้อย่างงี้ ขึ้นลงเอาซ้ายขวาเอาซ้ายขวาเอาวิ่งไววิ่งไววิ่งไวมึงทำอะไรกูไม่ได้ซ้ายขวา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  โอ้พายุเอ้ยแม่ง กูเกลียดพายุ มาไงเนี่ยพายุมันเสกพายุตรงพื้นได้เหรอ ไอ้ปลาเวน ขี้โกงกูอีหอยหลอด เอาโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพายุอีกแล้วพายุอีกแล้วอย่าเสกบ่อยพายุกูขอร้องเฮ้ยโอเคพายุหมดละหมดเลย โอเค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 สบายอยู่สบายอยู่เราสบายอยู่หวังว่ามันคงไม่ทำให้มืดไปกว่านี้นะเพราะถ้าเกิดมืดกว่านี้กูก็มองไม่เห็นอะไรละ โอ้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 เร็วเร็วนะเราฮะฮะเหมือนโหดเหมือนโหดมาเนี่ยดูดเลือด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  นั่นแหละสวยงามดูดเลือดแป๊บเดียวก็ได้เลือดคืนละมันบ้ามันข้างอีกแล้ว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 มึงช่วยผ่อนเรื่องพายุได้ไหมกูเกลียดพายุอีเวนตะไลไฟลุกโอ้ยตายแล้วอะไรนักหนาเนี่ย พายุโอ้พายุขวางทางสัตว์ อยู่ไหนมันอยู่ไหนแม่งไอ้พายุไอ้บอสนี่เป็นบอสที่ฮึดสู้ชิบเป้งเลยอะเลือดมันเหลือแบบเหลือน้อยแบบน้อยมากแต่ตอนที่เลือดมันน้อยนี่แหละโหดสัตว์ โคตรเก่งเลยยัดแค่ เนี่ยตอนเลือดเยอะๆไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก ตีก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นดูดิเข้า14 15เอง โอ้แต่พอมันเสกฉากให้มันดำแล้วเนี่ยแหละโอ้โห บอกเลยชนทีละร้อยไม่พอฮะ มันออกไปนอกสายตาเรา แล้วก็เสกไอ้ขึ้นพายุทอร์นาโดเวนเนี่ยอันเบลเริ่มเลยอ่ะกูไม่รู้จะหลบไปตรงไหนเลย อะไรมันคลั่งแล้วฮะมันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว ไอ้เปรตนี่คลั่งอีกแล้วพัดโอ้โหกูโดนอะไรตายเนี่ยโอ้ยชาร์กนาโดเสียดเนี่ยใครก็ได้ขอให้ไอ้มีดเนี่ยมันติดตามผมได้ไหมผมอยากให้ไอ้มีดนั้นมันตามผมมากเลยอะมีดแดงๆไอ้มันไม่ตามผมนี่ตามมอน ถ้ามีดแดงตามมอนได้เนี่ยจะเป็นคุณพระกับกูมาก บอกก่อนเลยกูเกลียด stage นี้พุ่งไปพุ่งมาไอ้ เวรกรรมเวรตะไลไฟลุกไอ้ฉลามเปรตมึงจะเร็วไปไหนเนี่ยเฮ้ยผมมองเห็นมันอยู่ละลัดมองเห็นมันอยู่ละลัด มองอ๋อมันไม่ได้หายฮะมัน warp ไอ้เวรนี่ warp ได้ มึงเร็วเหรอฮะมึงเร็วเหรอฮะโอ้ยมันเร็วมันเร็ว เดี๋ยว สัตว์เดียวรอบที่สี่กูไฟกับมึงเต็มที่เพื่อนไอ้บอสฮึดสู้ไอ้บอส stage สุดท้ายยากชิบหายไอ้บอสเปรตบอสเวนแม่โอ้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 ยผ่อนเรื่องลูกน้องมั่งลูกเกลียดมากพวกบอสที่เรียกลูกน้องได้เนี่ย ถ้าเกิดเอาลูกน้องได้ช่วยทำให้ลูกน้องกากๆเหมือนบอสพึ่งได้ไหมลูกน้องที่แบบกูสะกิดทีเดียวแตกแล้วกลายเป็นหัวใจให้เนี่ยจะดีมากเลยโอ้โอ้โอ้ยชาร์กนาโด เอาล่ะช่วงนี้ยังไม่เสียวเท่าไหร่ฮะมันจะไปเสียวช่วงมืดนี่แหละ map มืดปุ๊บนี่ เอาล่ะมาอ๋ออันนี้ใช่ไหมที่มันเรียก ทอร์นาโด คืออันนั้นใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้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 เอาละฮะ map จะมืดแล้ว map จะมืดแล้ว map จะมืดแล้วฮะ โอ้ไม่กูอยู่กลางทอร์นาโดเลย แม่ม ลูกมึงความโอ้ทอร์นาโดเต็ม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  โน ว่าไปว่ามาสุดอะไรไฟลุกโอ้เกินลบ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 ซ้ายขวา ทางไหน ซ้ายขวาสแปมปุ๊บ yes โอ้ โอ้ดีนะเลือดมันน้อย โอ้ถ้าเกิดเลือดเยอะเหมือน EM เพจอีกโอ้ ใจเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมอ่ะล่ะมาลุ้นกันได้อะไรมั่งกูขอละขอคัมภีร์เวทคัมภีร์เวทคัมภีร์เวท คัมภีร์เวทบ้าน เหมือนปืนเวน ปืนเวทปืนนี่มันแรงก็จริงแต่กูไม่เคยใช้เลยมันใกล้เกินสายเวทให้ป้ามึงใช้นะเวรกรรม แล้วอันนี้อ๋อสัตว์เลี้ยงมันโอ้ตัวนี้มันเร็วแค่ในน้ำกากแล้วฮะแต่ก่อนโอเคอยู่แต่เดี๋ยวนี้กากแล้วอ๋อแล้วก็ได้ปีกมา อ๋อปีกอันนี้ดีปีกอันนี้ดีอยู่ปีกอันนี้ดีอยู่เป็น ปีกที่บินขึ้นสู่ไอ้บินขึ้นเร็วแล้วก็ ไปในแนวเฉียงนี่ก็เร็วใช้ได้ และที่สำคัญมันเร็วในน้ำด้วยฮะแต่ทั้งแมปน้ำมีแค่นี้และกูมีเรือแล้วด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเอาความคุณสมบัตินั้นไปทำไมอะไรแต่เนื่องจากผมต้องการ melee attack speed ผมจะใช้ปีกนี้แทน ละกันเอาล่ะลองอีกรอบไหมลองอีกรอบดีไหมนอนเลยอยู่ตัวหนึ่งลองอีกรอบเนาะมา อีกรอบก็ได้โดบยาแป๊บเยี่ยมมา รู้ step แล้วผมรู้ step stage 2แล้วฮะทีนี้ทางมันก็คือ panic แล้วกดแม่งทุกปุ่มอ่ะกดทุกปุ่มที่ปุ่มเป็นปุ่มเคลื่อนไหวอ่ะเทคนิคตอนที่ภาพมืดนะครับผมอย่าเกรงใจว่าคนดูจะงงครับทีนี้ต้องทำก็คือมึงต้องหลอกให้บอสงงเหมือนกันฮะถ้าบอสงงคนดูก็งงถ้าคนดูงงบอสก็งงเหมือนกันฮะมันไม่รู้ว่าเราจะตีเราทางไหน อึ๊บโอ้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 ยชาร์กนาโดยแล้วแม่มอ่ะเอามาใครตายอีกแล้วนั่นแมวเหรอแมวกูตายแล้วบอสเกมที่เป็นอะไรกับแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็ NPC กูวะเนี่ยไม่เข้าใจมึงโกรธอะไรพวก NPC กูนักหนามันทำอะไรมึงโกรธ ชาร์กนาโดค่ะชาร์กนาโดใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ยทำไมเมื่อกี้มันพุ่งเยอะยังวะเอาล่ะเอาเลือดคืนเอาเลือดกูคืนมาเอาเลือดกูคืนมาไอ้บอสเลนเวน โอ้ชาร์กนาโดอีกแล้วครับชาร์กนาโดอีกแล้วครับ มันข้างยังเนี่ย โอ้พายุหมดพายุหมดแล้วพายุหมดแล้วพายุหมดแล้วเออพายุหมดแล้วจะข้างก็ข้างแล้วเอามึงแล้ว โอเคโอเคคนดูงงมันก็งงคนดูงงมันก็งง ฟังเสียง อ่ะขวา คนดูงงมันก็งงท่องไว้ไอ้ปอกคนดูงงแม่งก็งง ต้องว่องไวปาดเปรียวว่องไว ปาดเปรียวว่องไวจะตายแล้วจ้าบอสตัวสุดท้าย แม่งเป็นบอสที่ฮึดสู้จริงๆเลย ช่างมัน ฆ่าพวกอวกาศดีกว่าพวกมาโชคมาเชียน แล้วกูจะขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย ลืมเอาของมาเอาล่ะสักครู่ฮะขอกลับไปบ้านไปเอาไม่ใช่บ้านกูไม่ได้หลังนี้ หลังนี้ ขอกลับไปบ้านไปเอาของที่ทำให้ผมบินขึ้นได้ก่อนดีกว่าเอาล่ะเฮ้ยลืม โอ้ดีนะช่วงหลังเลือดเยอะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับผมได้ relic boss อีกอันหนึ่งมาเป็นคอลเลกชันแล้ว นี่อู้เท่ด้วยอันนี้ชอบชอบเอาล่ะก็ไหนๆเราก็ตั้งใจจะเรียกพวก Martian และไอ้พวกอวกาศและผมสร้าง asphalt block ไว้ตรงนี้ด้วยดีกว่า เพราะว่าไอ้พวกเอเลี่ยนเวนนั่นน่ะ มันจำเป็นจะต้องมีของบังหัวฮะสำหรับยานอวกาศ แต่ได้ข่าวว่าเขา buff ยานเวนนั่นแล้วนะ เหมือนให้มันบินทะลุกำแพงได้หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ผมจำไม่ค่อย รายละเอียดไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ไอ้ที่เรียกยานอวกาศนั่นค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะ ถ้าเกิดเราไม่ทำพื้นที่เพื่อเรียกมันออกมาโดยเฉพาะอะที่จริงผมหาบ้านลอยฟ้าแล้วก็เอาเทียนมาปักน่าจะ spawn มันง่ายกว่ามั้งผมมีเทียนติดตัวไหมเนี่ย มีพอดีเลย เอาล่ะ สักครู่ฮะทุกคน อ๋อวางตรงนี้ได้ เสร็จ แจมที่เหลือก็คือรอแถวนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวยานก็โผล่มาเองฮะ ค่ายพวกฮาปี้ล้างแค้นมันแถวนี้ไปก่อนฮัลโหลยาน ยานจ๋าเจ้าอยู่แห่ง Martian probe เจอแล้ว โอ้ยไอ้มังกรมึงมาได้ผิดจังหวะมาก มึงมาโคตรผิดจังหวะเลยมังกรเป็ดขอให้มึงขี้แตก นี่นี่นี่สแกนสแกน เออ นั่น มาละ มาบุกแล้วฮะเอาล่ะ ไปเตรียมพร้อม เยี่ยม เดี๋ยวก่อนสิ มันต้องเวลาเตรียมตัว1 นาทีไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กูเรียกปุ๊บมึงมาเลย เวรกรรมงานเข้าแล้วฮะทุกคน งานเข้าฮะ อีพวกนี้โหดซะด้วย มันเป็นลูกน้องที่ค่อนข้างจะโหดเลยอ่ะ เออมันมีถึงมันจะยิงทะลุกำแพงไม่ค่อยได้ แต่มันมีเทคโนโลยีที่แบบ spawn จำนวนเยอะมหาศาลได้แบบน่ารำคาญมาก ตายเจ็บปวดทรมาน โอ้ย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 ดูดเลือดไม่ทัน ดูดเลือดไม่ทัน แล้วกูถึก แล้วกูค่อนข้างถึกด้วยนะ นี่ขนาดผมค่อนข้างจะถึกแล้วเนี่ย มันยิงเข้า40 50เนี่ย โอ้ยเหมือนไอ้ดอกกูต้องทำกันสถานะแล้วซ้ายเป็นขวา ขวาเป็นซ้าย กูจะบ้าตาย อีพวกเวรแห่ภัยกูด้วย ดีนะใช้มีดดูดเลือด ถ้าเกิดผมไม่ไปหานี้มานี่ไม่รู้จะรอดยังไงเนี่ย โอ้ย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 กูหาที่ ผมหาที่ยืนดีๆดีกว่า เอาเพื่อน เอาเลือด เอาเลือดมา เอาเลือดพวกเองมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกลียดไอ้ขายาว ขายาว มาหาป้าไงขายาว ถ้าเจอ mini boss กูจะสู้ยังไงวะเนี่ย นี่ขนาดธรรมดายังลำบากขนาดนี้เลยอะ ทำไมมึงไหนอย่างงี้เนี่ยไอ้พวกเอเลี่ยนห่วย หน้าตามึงก็ไม่น่าจะ defense เยอะเลยนะ อีพวกเปรตนี่ ช่วยลด defense ตัวเองสักนิดนึงได้ไหมลูก เอากูอยู่ตรงนี้แล้วยิงตรงไปอย่างเดียวละ ยิงแรกเอาอย่างงี้ก็ได้แนวตรงเนี่ยโอ้ดาบนี้ก็ยังเป็นแชมป์เรื่องตีทะลุเหมือนเดิมแฮะ แต่ผมว่าพื้นที่ข้างบนเนี่ยเกะกะ <laughs> เอาล่ะผมว่าผมตีตรงนี้ทิ้งดีกว่า ตีทิ้งไปเลยข้างบนเนี่ย คือถ้าเกิดจะให้มันมาข้างล่างก็ปล่อยมาข้างล่างอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวอีฉลามนั่นเดี๋ยวผมไปฟาร์ม ไอตอนว่างแล้วเดี๋ยวทำที่ arena สู้กับมันดีๆฮะอันนี้คืออัดคลิปอยู่ก็เลยเร่งรีบไปนิดนึง ตายตายตกตายซะอีพวกเวน อะไรเดี๋ยวเหลือไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันโอเค มาดูเลือดให้กูดูเลือดพิษผมว่าผมต้องการ terraprisma มากกว่า3เล่มแล้วฮะถ้าเกิดอยากฆ่าพวกนี้ได้ไวๆอ่ะมาละตัวที่กูรอคอย ไอยานเนี่ยยานนี้ผมไม่รับประกันนะว่าผมจะสู้มันได้เพราะว่ามันเร็วเอาละนี่เอาวิธีนี้เอาแล้วกันวิธีนี้เอาวิธีนี้เอาเฮ้ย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 กินยาบับ บับละกูอยู่ในสเตียรอยละ โอ้ยเจ็บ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 เกรงใจกูด้วยถ้ายิงกูเนี่ย อีเปรต โอ้ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะดูเลือดดูเลือดมันดูเลือดมันเฮ้ยเฮ้ย เอาล่ะมึงยิงกูกูดูดเลือดสู้มึงยิงกูกูดูดเลือดสู้เอาสิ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  เอาสิกูมั่นใจในความถึกของกูกูมั่นใจในความถึกกูมั่นใจ แตกแตกแตกละสอง เล็กท่อนหนึ่งเล็กท่อนหนึ่ง ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง เออนั่นแหละแตกหมดละแตกหมดละ เยี่ยมฮะถึงข้าวยากละเนี่ยมันจะเอาอันนี้ไล่ไถ เนี่ยกูเกลียด stage เนี่ย ซึ่งตอนนี้กูใช้วิธีโกงกับมันไม่ได้ละ คือเอาผนังบังไม่ได้แล้วฮะแต่ก่อนก็คือมันสร้างฝ้ากันได้เดี๋ยวนี้ผมเห็นละมันยิงทะลุกำแพงได้ มันยิงทะลุกำแพงได้แม่ม เฮ้ยแต่ยังใช้วิธีนี้ได้ว่ะเอาละมันมีระยะเวลาอยู่1 2วิหนึ่งวิหนึ่ง cooldown วิหนึ่ง เอาสบายเลือดเต็มละกูเลือดเต็มแล้วได้เวลาใช้ของโหด ทางตัน โอเครอดรอดกูรอดกูรอดโอ้ยอย่าเกรงใจกูด้วย เออนั่นให้มันโอ้ ยิงกวาดกูละเกลียด ได้ปืนนี้ซะด้วยปืนที่ผมโคตรชอบเลยตอนเล่นสายยิงไกลล่ะดีฮะ อ้าวลูกน้องยังอยู่นี่ว่ากูลืมเอากูเพิ่งฆ่าไปลำหนึ่งแม่งโผล่มาอีกลำละ โอเคมา stage แรกไม่มีอะไรยากฮะ แลกแม่มเลยโอ้ย master mode แม่มเอ้ยมอนนอกจากเลือดเยอะแล้วเสือกยิงแรงอีกแต่กูไม่ถึกขึ้นอะไรขึ้นเลยกูเซ็งตรงนี้นี่แหละแม่ม เอ้ย โอ้โอ้โอ้เจ็บแตกเอาล่ะ drop ของตรงไหนเอาของมึงมาเอาของมึงมา เอาล่ะขอ Xeno Popper laser machine gun ของกากเวรกรรม Xeno Popper กูอยู่ไหนแตก สลายย่อยฮะเจอดาบแสงกู เอเลี่ยนแล้วจะมาสู้อาวุธโบราณเชี่ยอู้ Influx Waver อันนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ ไอ้มีดดูดเลือดเนี่ยถ้าปลาจ่อๆนะผมว่าโคตรแรงเลยนะแถมดูดเลือดเยอะด้วย ค่อนข้างดีเลย แต่ ขอเทียบ damage แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ดาบอันนี้คือเราต้องให้โดนมัน ไอ้ดาบโอ้โหแม่งมัวแต่พูด ไม่จบประโยคไม่พอเสือกใจกูแถมไอ้พวกเอเลี่ยนนี่ก็ยังอยู่ด้วยดาบผมก็อยู่ที่ทะเล งานเข้าแล้วทุกคนสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ชิบหายแล้ว กูจะกลับบ้านยังไงเนี่ยทีนี้ โอเคไม่แน่โอ้โหเรียบร้อยฮะสลายระเหิด NPC กูระเหิด โอเคกลับเราต้องกลับไปที่บ้าน Remove Spawn Point อาวุธผมอยู่ตรงไหนอยู่ แม่งอยู่ตรงทะเลข้างหน้า สถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ terraprisma อยู่ที่ทะเลแต่เซตอยู่ที่บ้าน งานเข้าแล้วไงเอาล่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านด่วนเข้าบ้านด่วน หวังว่าผมคงไม่เหลือพื้นที่ให้มันไปโอ้มายานไอยานเป็ดมึงมาเลยตอนนี้เนี่ยเอาล่ะ โอเคโอเคใส่รีบใส่ของรีบใส่No no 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 ไว้ชีวิตกูด้วยไอ้แม่งไอ้โอ้ยไอ้ยานอวกาศ ไอ้ยานเปรต ดูสิดูมันทำเอาล่ะถ้าเกิดผมไปเอา terraprisma ทัน เราน่าจะพลิกสถานการณ์ได้ terraprisma กูมาแล้วใครยิงดักกูบ้านบึ้มกูกด โอเคไปขึ้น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 โอเคโอ้โหไม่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 มึงมาตามกูทำหอกอะไรตอนนี้วันนี้ ยานมาอยู่ตรงไหนดูแป๊บ อ๋อไอ้แม่ง snipe อย่างไกลเลย เอาละโอ้น่า ไม่ไอ้แม่งไอ้ เอาละโอ้น่าไม่ไอ้แม่งไอ้ อมตะไม่เคยตายไม่เคยหัวร้อนกลัวอมตะ ไอ้เกมเปรตเอาล่ะเซตเวทนี้มีจุดเด่นเรื่องยิงดักทางถ้าเกิดผมสามารถตั้งตัวได้น่าจะไม่มีปัญหา โอเคก่อนอื่นมาทางนี้ยิงอันนี้ดักไปทางนั้น โอเคตั้งตัวได้ละตั้งตัวได้ละเยี่ยมเยี่ยม มาสิ อยู่ข้างล่างกันใช่ไหมฮะ โอเคตั้งตัวได้ละ โอ้ ก็ยังชั่วไปไหนหมดไอ้พวกเอเลี่ยนหาย เพราะมันไม่มี NPC แน่เลยมันก็เลยไม่มาอ๋อโอ้โหดาบกูของกูอยู่นี่หมดเลย terraprisma กูได้ละ กูได้ดาบเทพกูละ มาไอพวกเอเลี่ยนแม่ม ลูกพี่เองอยู่ไหนฮะ 87% โอเค 87% 87 สถานการณ์สงบฮะ ค่อยยังชั่วได้ของครบสักทีหน้าตายว่าเหมียว dark เลยฮะจากชุดเกราะมันแล้วก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมเราคงต้องมาต่อกันใหม่ในตอนหน้าแหละครับตอนหน้าน่าจะได้สู้กับอี lunatic cultist แล้วก็เจอกับพวกโซล่า แล้วก็อาจจะตบ moonlord ในตอนหน้าด้วยก็ได้ครับผมแต่ผมไม่ confirm หรอกนะว่าเราจะฆ่ามันได้ในตอนหน้าไม่ confirm หรอกผมบอกได้เลยว่าฆ่ามันยังไงก็ไม่ได้ฮะในตอนหน้าหลังจากที่คนทำเกม buff ไอ้เปรตนั่นมันโหดขึ้นเยอะฮะแต่ก่อนก็คือเรามีวิธีสู้กับมันได้แบบ ออกจากขี้โกงนิดนึงแต่ตอนนี้ไม่มีละฮะ ต้องสู้กับมันซึ่งหน้าซึ่งก็ นะ ตัวใหญ่ซะขนาดนั้นสู้กับมันซึ่งหน้าลำบากตายแน่นอนฮะแต่ก็น่าจะผมต้องเป็นเรื่องของตอนหน้าแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับตอนนี้บ๊ายบายฮะ